วินาทีประทับใจ เต๋า สมชาย พบกับนัท มีเรียอีกครั้ง แม้ว่าในอดีตทั้ง เต๋าสมชาย และนัท มีเรีย จะเคยผ่านเรื่องราวอะไรกันมาก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วความเป็นเพื่อนที่ดีก็ยังคงมีให้กันอยู่เสมอไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งล่าสุดโซเชียลก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทางด้านของ เต๋าสมชาย และนัท มีเรีย ได้โคจรมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นการร่วมงานกันในคอนเสิร์ตของค่ายดนตรียักษ์ใหญ่อย่างแกรมมี่และอาร์เอส และวินาทีสุดประทับใจก็คือ ในขณะที่ทางด้านของนัท มีเรียได้เดินทางมาถึงสถานที่ฝึกซ้อม ซึ่ง เต๋าสมชายก็ยืนรอเพื่อจะเปิดประตูต้อนรับสาวนัทอยู่เหมือนกัน และเมื่อเข้ามาทั้งคู่ก็มีการกอดทักทายกันอย่างอบอุ่น เป็นภาพสุดประทับใจที่ทุกคนเห็นแล้วก็รู้สึกอมยิ้มกันทั่วหน้า เพราะนี่คือมิตรภาพและความเป็นเพื่อนที่ดียังคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าในอดีตนั้นจะเป็นอย่างไรมาก็ตาม